หากทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เตรียมพบกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ Clever Coin คูณ สอง แอด Line Clever Pay รับ Code ส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทแบบจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix นะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนโอเคครับผมการสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวของ Kayle ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ซึ่งตัวของ Kayle เนี่ยมันได้รับการปรับมาใหม่นะก็คือมันอาจจะสามารถเก่งขึ้นได้จนไม่ต้องรอเลเวลสิบห้าแล้วนะก็คือ passive ของเขาปรับให้จนถึงพอเลเวลเก้ากับเลเวลสิบสามเนี่ยก็ทำให้ตัวของ Kayle นั้นกลายเป็นบอสในเกมนี้ได้แล้ว ซึ่งมันจะทำให้ตัวของ Kayle นั้นเล่นได้ดีขึ้นแบบว่าโหดขึ้นหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยและตอนนี้เราก็เลเวลห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วทางด้านเลนบนนะครับผมเหมือนกำลังจะมีการเปิดประเด็นเกิดขึ้น ผมกดฮิวให้เพื่อนไปเลยครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามจะตายแล้วโอ้โหแต่ว่าแฟดออกไปได้นะไม่เป็นไรครับมีตัวนี้หนึ่งตัวโอ้โหแล้วอีฟลินมาไงครับเนี่ยโอ้โหโดนเฉาะตายไปเลยกด ulti ไม่ทันครับช็อตนี้เหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่นะพาเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนแตกหมดเลยครับผมได้ตัวเดียวไม่คุ้มเลยนะ ล่าสุดเห็นอีฟลินอยู่บนนะครับผมเดี๋ยวมาเอาซะหน่อยนะสำหรับ buff ฟ้าตัวนี้นะครับผมก็แป๊บๆหนึ่งนะ object จะเกิดแล้วอาจจะต้องเปิดตัวของริฟก่อนนะครับผมเอามังกรไม่น่าไหวนะเพราะทางด้านเลนบนเราโดนกดยับเลย แต่ตอนนี้ครับผม buff ฟ้าตกเป็นของเราไปที่เรียบร้อยขอขโมยซะหน่อยนะครับผมและตัวของริฟเกิดแล้วนะครับผมแต่ว่าทางด้านเลนบนเหมือนจะเก็บตัวของเซนหน้าไปได้วิแล้วเมื่อกี้เห็นอีฟแวบๆโอ้โหแล้วโดนปักหัวใจแล้วเหมือนจะเก็บไม่ได้ง่ายๆ แต่ว่าตัวของเพื่อนเรามาช่วยครับตัวของเอทอกกด ulti กลางปีกไล่ตัวอีฟลินไปแล้วช่วยครับโอ้แล้วจังหวะนี้หูตัวของไอเรียมาผมกด ulti รอดไหมรอดอยู่ได้อยู่โอเคแต่อีฟลินกลับมาชิบหายแล้วก็กด smite เอาเลือดครับผมโอเคแต่เลือดเด้งนิดเดียวแบบนี้ผมไม่น่ารอดนะโอ้โหโดน slow ด้วยอือหือโดนเจาะตายเลยครับผมโอ้โหแต่เพื่อนเราได้ไหมตรงนั้นโอเคครับผมได้ตัวของโยเนะนะเป็น shutdown ด้วยสวยฮะ โอเคครับยังเล็งมาที่ตัวของรีฟนะผมอยากได้เงินนะมังกรไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่แบบว่าท้ายเกมได้ไวๆจะดีนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเปิดมังกรไปแล้วครับผมไม่มีมังกรให้เราเอาแล้ว ดีนะคิดถูกแล้วที่ไม่เอาตัวของริฟนะครับผมมาเลยครับผมเจ้ากันเนอร์นะป้อมปืนนะครับผม เดี๋ยวปล่อยทางด้านเลนกลางเอา first turret ได้นะแล้วตัวของโยเนะเดินมาแบบนี้ยังไงโอเคแต่แฟดออกไปครับผมแต่ว่าเพื่อนเรามีคนนึงไม่มี mana นะตัวของลักซ์นะครับผมแต่ว่าเราปล่อยป้อมปืนมาแบบนี้ครับผมเรานะครับผมการันตีครับ first turret ทางด้านเลนกลางครับโอ้แล้วเพื่อนเราวับกลับบ้านจังหวะนี้ไม่มาช่วยตีป้อมก่อนเหรอชิบหายแล้วแล้วโยเนะมีลมอู้หูใส่ทุกอย่างที่มีกับผมแต่ผมกด ulti แต่ว่าต้องแฟดออกมาครับผมจะโดนเก็บ stack skill สามโดนกระชากวิญญาณตายครับเก็บปูตรงนี้ครับผมเติมเลือดให้กับตัวเองครับผมแล้วทางด้านเลนล่างครับเหมือนจะบวกกันอีกแล้วหรือเปล่านะน่ะตัวของไอเรียครับผมโอเคเข้าไปช่วยครับผมฮิวให้ตัวของเอช็อกนะครับผมไอเรียมานี่มานี่ทีนึงสวยครับผมแล้วผมโดนอีวรินแปะสัญลักษณ์อีกแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนนะโอ้โหอยู่ข้างๆนี่ครับผมมา jump scare ผมตายอีกแล้วครับผมโอ้ยตายไปสามตัวแล้วนะจะเกิดไหมเนี่ยเกมนี้และตอนนี้นะครับผมเข้าสู่เลเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะตัวของเรานะครับผมก็ตีกระจายแล้วนะก็เดี๋ยวพอเลเวลสิบสามเนี่ยก็คือ stack จะเต็มตลอดนะครับผมก็จะกลายเป็นบอสแบบดีๆนะแต่ตอนนี้คือบอกว่าเกมตามจัดๆนะผมไม่เกิดเลยได้ kill ไปตัวเดียว assist ไปหนึ่งแล้วหูแล้วเจอตัวของอีฟอีกแล้วอืมกด ulti ช่วยเพื่อนไปก่อนกลัวเพื่อนโดนขย้ำตายแต่ว่าอีฟลิน ulti เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมไม่มี ulti ยังฟาดได้อยู่โอเคแต่หูโยเนะสวนผมมาผมจะตุยแต่ว่าตัวของโยเนะตายไปครับผมและตัวของไอเรียโอ้โหเข้ามา stun ผมแบบนี้ไม่รอดครับเมื่อกี้ไม่น่าไปสะกิดเขาเลยนะเขาเลยพุ่งมาหาเลยโอเคแล้วช็อตนี้มันเพื่อนเราจะได้หรือเปล่าแล้วตัวของอิวรินโดนนะครับผมโอเคครับผมชวิตได้เป็น double kill นะครับผม เอ ดี carry เกิดมาก็ดีเหมือนกันแต่ว่าทางด้านเลนบนโดนดันอยู่นะโอเค อีกแค่สองเลเวลเท่านั้นนะจะกลายเป็นบอส map แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้คือต้องเล่น safe นิดนึงนะ ตัวของมังกรดินเสียไปเป็นที่เรียบร้อยไม่มีคนโซนให้เราก็ปล่อยครับ เดินเข้าไปเช็คเองมีหวังตายนะครับผมก็พยายามหาที่ฟาร์มนะตอนนี้คือฟาร์มตรงไหนได้ฟาร์มไปก่อนนะ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนนะครับผมต้องทำให้ตัวเองนะเลเวลสิบสามให้ไวที่สุดนะ ตอนนี้ผมคิดว่าเรายังมีโอกาสชนะได้อยู่ถึงแม้ว่าเกมจะตามโคตรๆก็เถอะนะในแมตช์นี้โอ้แล้วตัวของโยเนะเดินมาทักทายแต่ว่าโชคดีนะเขาไม่ได้แย่ง buff ฟ้าไปได้นะครับโอเค อีกแค่เลเวลเดียวเท่านั้นจะเลเวลสิบสามแล้วครับ แต่ว่าทางด้านเลนกลางโดนดันเข้ามาแล้ว ฟาดครับฟาด ฟาด อือหือแต่ว่าต้องกด ulti กันตัวเองไว้ก่อน อีเวอรินเนี่ยปาด damage ไม่เข้า มาดิ มาดิ โอ้โห แต่เซรียิงแรงมากครับผม โดนเขารูดตายเลยครับผม โอ้ยสกอร์น่าเกลียดมากเลย ตอนนี้ผมหนึ่งห้าแล้วเพื่อนเราโดนอีกครับผม ผมไม่น่าหาเปิดเลยนะ เพื่อนเราเปิดตามตายไปสองเลยครับผม โอ้ยังแรงไม่พอนะ ต้องรอให้ late กว่านี้นะหาที่ฟาร์มครับอีกนิดเดียวจะเลเวลสิบสาม จะกลายเป็น god แล้วนะครับผมและตัวของยาเนะเดินหลุดมาแบบนี้โดนกระหน่ำ summer sale ครับตายไปเลยครับผมโอ้โหรินพันกันเลยนะจังหวะเมื่อกี้โอเค buff ฟ้าตรงนี้จะทำให้เราเป็นเลเวลสิบสาม ได้หรือเปล่า ถ้าเราเก็บ buff ฟ้าตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเอาบารอนอยู่หรือเปล่านะ map มืดๆแบบนี้โอ้โหแล้วยังไม่เลเวลสิบสาม อีกนะโอ้โห และเยาวชนมีปัญหาครับผมตอนนี้บวกกันยับใส่กันยับ แต่ผมเลเวลสิบสาม แล้วนะครับผม ตอนนี้คือ passive ของ Kayle ทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วเราเป็น god แล้วนะครับผมขอแค่ได้ตีขอแค่ได้ตีนะครับผมโอ้โหแต่ว่าโดน stun ไปก่อนนะมาดิมาดิอือหือฟาดครับฟาดฟาดแล้วแบบมีคลื่นพลังนะฮะคีราชันเนี่ยผมฟาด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 อือหือแต่ว่ายังไม่ตายครับผมแล้วผมโดนล็อกขาจังหวะนี้ไอเรียเข้าไหมโอ้โห stun ต่อแบบนี้แฟดเข้าไปเลยครับกลัวอะไรแล้วโอ้โหแต่ว่ากด ulti ไม่ทันนะช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดกด ulti ทันผมอาจจะเก็บได้สักประมาณ สองถึงสาม ตัวนะเอาเลยครับผมตอนนี้คือผมเป็นร่าง god mode แล้วนะครับผมรีบแล้วต้องรีบแบบว่าเร่ง damage แล้วนะเผื่ออาจจะชนะได้โอ้โหแต่ตัวของรักโดนโถมขนาดนี้ตายเลยครับผมให้เขาเลยครับผมถ้าเขาจะใส่สุดขนาดนั้นเอาแล้วกลางเราก็โดนอีกอะไรครับเนี่ยตายกันหมดเลยครับเหลือตัวเพียงแค่ตัวของทวิตคนเดียวนะจะกันบ้านได้หรือเปล่าเนี่ย และมังกรไฟตัวนี้ครับผมต้องตัดโซนะถ้าเกิดผมแย่งไม่ได้ฝั่งตรงข้ามจะได้มังกรสามตัวเป็น Soul Dragon นะครับผมโอเคเล็งที่ตัวของมังกรครับเราแย่งตัวของมังกรไปได้ครับผมแล้วกด ulti ใส่ตัวเองครับจังหวะนี้ขอรักตัวเองไว้ก่อนนะฟาดฟาดฟาดโอเคได้ double kill ไปหูแล้วตัวอิวรินมาเก็บงานผมโดนเฉาะตายไปเลยระยะ ulti ไปหมดก่อนนะครับผมโอเค แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มมาแล้วเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวเจอกัน late game โอเคครับ ตอนนี้เราเป็นร่าง god แล้วนะครับผมไม่ต้องรอเลเวลสิบห้านะ ขอแค่มีจังหวะให้ได้ฟรีนะครับผมน่าจะแบกทีมได้อยู่แต่ตัวพาทิออนตายเป็นที่เรียบร้อยครับฟาดฟาดครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยตัวเอทอกยืนให้เราได้อยู่ตัวของโยเนะผมเล็งไปที่ตัวของเอทอกแล้วเราฟรีครับจังหวะนี้เก็บครับตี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 แม่ตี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 โอเคครับเราผมเราสามารถ save ชีวิตให้กับตัวของเอทอกได้ด้วยนะโอเคแล้วจังหวะนี้เอทอกวิ่งเข้าไปตายเฉยเลยครับผมว่าจะเปิดตัวของบารอนนาชอนะเปิดได้หรือเปล่าเหลือเพียงแค่ตัวของอิวรินเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะโอเคถ้าตัวของลักโซน่าจะเอาได้อยู่แต่ถ้าเกิดลักล็อกโดนเนี่ยผมตามเพื่อนได้อยู่นะครับผมตัวอีเวลินเปิดออกมาแล้วครับผมปาไปครับผมแล้วโดน skill หนึ่งผมเป็นที่เรียบร้อยโอเคแล้วโดนล็อกครับผมตามไปอืมแต่ว่าจังหวะนี้หันไปตีวอร์ดเฉย what the fuck ครับผมโอ้โหแล้วตัวของทวิตโดนบารอนตีตายนะช็อตเมื่อกี้ผมลังเลนะผมจะเอาตัวของอีฟลินหรือจะเอาตัวของบารอนก็คือแบบไม่ตัดสินใจเด็ดขาดนะผมก็เลยทำให้จังหวะเสียเลยนะเนี่ยโอเคเปิดทันไหมเนี่ยผมรู้สึกว่าพอไม่มี damage ของทวิตแล้วมันเปิดช้าๆอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วตัวอีฟลินไม่ตายด้วยผมว่าถอยดีกว่า ต้องถอยครับผมถอยดีกว่านะ ตัวของ Elder Dragon ก็ยังมีครับผมเราเล่น safe ดีกว่าเดี๋ยวตัวของอีฟลินมาแย่งนะ ก็ช็อตเมื่อกี้ดีอยู่นะแต่ผิดที่ผมเองนะ แบบว่าลังเลไปนิดนึง มาครับผม Elder Dragon ตัวนี้ครับบารอนเอาไม่ได้รอเอา Elder นะแล้วตัวของซีรีส์เดินแหลมมาแบบนี้ฟาดดีครับผมฟาดฟาดโอเคแล้ว เอ ดี carry ฝั่งตรงข้ามเขาตายไปก่อนกวนตีใส่ตัวเองครับผมพร้อมลุยสุดครับผมโอเค แต่จังหวะนี้ ulti หมดเราต้องถอยมาก่อนตัวของอีเวลินเปิดตัวแล้วผมอย่างนี้ก็ใส่สุดได้ครับฟาดครับผมฟาดไปโอเคครับผมโดนนะครับผมโอเคครับผมฝั่งตรงข้ามตายถึงสี่ตัวนะเมื่อกี้ผมกดตัวทอง save ชีวิตเอาไว้ครับผม Elder Dragon ตัวนี้ครับตกเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวดันทางด้านเลนบนไปเลยนะ ตอนนี้เกมเอียงกลับมาทางเราแล้วเนี่ยผมสกอร์เริ่มกลับมาแบกเพื่อนได้แล้วจากที่ต้นเกมนะครับผมแจกแบบจัดๆเลยนะ โอเคครับผม buff บารอนนะครับผมยังไม่มีแต่มี buff Elder นะแต่ตัวของโยเนมาห้าวอะไรครับผมมาห้าวกับร่างที่มันจุติแล้วแบบนี้จะไหวแน่หรอตายไปครับผมกลายเป็นเอสไปเลยครับผมนะจังหวะนี้เพื่อนเราดันเลนอื่นครับเราดันทางด้านเลนบนเฮ้ยอุ้ยเกือบโดน ulti เซนน่านะเทพเทพเกือบล่วงนะเมื่อกี้โอเคถอยก่อนดีกว่านะไม่ประมาทนะครับผมยังมีตัวของบารอนนาชออยู่นะและตัวอิวรีมันล่องหนมันมาหลอยเอาเราได้นะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ของ full เป็นที่เรียบร้อยครับมีทั้งตัวทองมีทั้ง ulti ตัวเองแล้วก็มีทั้งมงกุฎนะครับผมอีฟลินไม่น่าจะล้วงผมได้แบบง่ายๆนะเปิดบารอนไปเลยแล้วกันผมคิดว่าเพื่อนน่าจะกันให้ได้อยู่นะครับผมตอนนี้เรามี buff ตัวของ Hextech Elder Dragon ด้วยนะก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามนะหยำเดินเข้ามานะก็น่าจะโดน combo นะครับผมล่วงได้นะแต่ตัวของอาเซน่ายิง ulti มาเช็คแต่ว่าไม่ทันแล้วครับผมเปิดไวมากแล้วตัวของไอเรียเดินมาแบบนี้อือหือสี่ทีห้าทีเท่านั้นติด buff Elder ตัวแตกไปครับมาตอนนี้เราเป็นเทพจุติเอ้าแล้วโยเนะยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไมฟาดฟาดรอดไหมโอ้โหติด buff Elder ไหมโอเคเรารอดไปได้นะครับผมไม่ติด buff Elder นะแต่ไม่เป็นไรครับเราตีป้อมเลยตีไปเลยครับผมจังหวะนี้โอเคจบได้ไหมเนี่ยผมว่าผมจบได้อยู่นะตีไปครับตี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 โอ้โห creep หมด creep หมดโอ้โหโดน slow โอ้โหโอ้โหโอเคจังหวะนี้กด ulti ให้รักไม่ทันชิปหายแล้วแล้วเพื่อนเราไปบวกกันตรงนั้นเอาแล้วผมโดนอะไรตายวะชิปหายแล้วอีฟลินมาหลอยหลังผมตายครับผมโอเคอีฟลินช็อตนี้อืเก็บ triple kill ยาวค่ะแบบนี้คดีพลิกหรือเปล่าครับตัวของทีเฮกยังมาไม่ทันเลยแต่พวกเราตายกันไปหมดแล้วโอเคเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือจะแบบว่าเอา ulti ให้ตัวของรักนะแล้วก็หันไปมองเพื่อนบวกกันสรุปอีฟลินเข้าข้างหลังผมผมตุยเลยนะครับผมเสียดายจัด กลายเป็นว่าความหวังของเราอยู่ที่ทวิสนะครับผมขี่ทีเฮกกันบ้านนะครับผมไม่ได้จบบ้านแต่เอาทีเฮกมากันบ้านแทนนะเหมือนจะยังพอกันได้อยู่ครับตัวของทวิสนะครับผมโอเคตอนนี้ minion ก็ยังไม่เข้าแล้วว่าผมเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับผมตัวของทวิสทำดีมากๆครับแล้วตัวของรักเก็บตัวของเซนน่าไปได้ตัวของอีฟลินอือแต่ฟาดไม่ถึงครับผมฟาด creep ไปก่อนนะคือตอนนี้ผมตีโคตรแรงเลยเสียอย่างเดียวคือไม่ค่อยได้ตีนะแบบว่าโดนเข้าถึงตัวคือตายนะครับผมมาครับผมได้เวลาครับผมไล่ครับฟาดไปฟาดไปนี่ครับผมตี creep กระจุยกระจายครับผมตีเป็น เอ แอล อี นะตัวของ ที เอช มาแล้วครับผมยังมีระยะเวลาแบบว่าควบคุม ที เอช ได้อยู่นะขอให้ ที เอช แล้วเดินเข้ามาแล้วพา minion เข้ามาเดี๋ยวผมเน้นบ้านเอาให้จบเลยครับไม่เอา kill แล้วครับผมเอาสุดไม่เอาทรงครับบ้านหลังนี้โอเคครับผม จี จี ดับเบิลยู พี นะเกือบโดนส่วนแพ้แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าต้นเกมนี่ยับจัดๆนะแต่พอเข้าสู่ช่วง late game นะผมเข้าสู่ช่วงที่ Kayle เป็นพระเจ้านะก็กลับมาพลิกล็อกได้แบบโหดๆเลยนะครับผม โอเคครับผม เอ็ม วี พี ไปนะตานี้สกอร์เก้าแปดสิบนะน่าเกลียดนิดนึงนะตายเยอะมากนะผมสยายปีกอย่างสง่างามในช่วงท้ายเกมนะก็ตัวของ Kayle เนี่ยถูกปรับมาให้เก่งขึ้นแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังกลับไป late เหมือนเดิมนะก็ถามว่า มันเล่นง่ายขึ้นไหมมันก็เล่นง่ายขึ้นครับผมมันจะมีช่วงแบบว่าทำให้เราได้เล่นไวขึ้นต่างจากแต่ก่อนนะเพราะห่างกันถึงสองเลเวลเลยนะก็ตัวของ Kayle เนี่ยรวมๆแล้วก็เก่งขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มอยู่ดีนะเพราะตัวของเขาจะเป็นตัวละคร late game นะช่วงต้นเกมก็อย่างที่เห็นเลยครับผมสู้ใครไม่ได้เลยนะเนี่ยเอามาเล่นในตำแหน่งของ jungle นะตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ยังเกิดยากเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะหวังเพื่อนๆทุกคนจะถูกใจนะใครที่อยากเล่น Kayle ก็ลองไปเล่นดูนะก็ trick ไม่มีอะไรมากก็พยายามใจเย็นนะเล่นไปถึง late game นะก็จะกลายเป็นช่วงของ Kayle นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากสนับสนุนผมหรือให้กำลังใจผมนะก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเติมเกมเนี่ยเราไม่รู้จะเติมร้านไหนก็ฝากเพจพ่อมด Clever Pay ไว้ด้วยนะครับผมผมมี Code ส่วนลดให้ด้วยเนาะรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description นะครับผมแล้วเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสามเนี่ยก็จะมีช่วงโปรโมชั่นนะครับผมมีลด flash sale แบบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เกมเลยนะครับผมก็ลองไปใช้บริการกันดูนะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย